จะมีการอนุญาตให้นำนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทยไปที่จังหวัดภูเก็ตในวันที่ 1 ตุลาคมนี้หรือไม่
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
จังหวัดภูเก็ตนะครับนี่เป็นข้อมูลที่เตรียมความพร้อมของในส่วนของจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะทางด้านของผู้ว่าราชการภาคการท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็หน่วยงานทางด้านสาธารณสุขนะครับเพื่อรอการประชุมของศบคทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่ในสัปดาห์นี้ที่จะมีการเคาะมาตรการสำคัญก็คือว่า จะมีการอนุญาตให้นำนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทยไปที่จังหวัดภูเก็ตในวันที่ 1 ตุลาคมนี้หรือไม่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะคลอดหรือไม่คลอดมาตรการนี้ณขณะนี้จังหวัดภูเก็ตก็ต้องเตรียมความพร้อมทั้งตั้งรับแล้วก็แนวรุกอยู่แล้วเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวอย่างหนักและมากจริงๆเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยนะครับหรือถ้าจะไปเทียบกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่อยู่ในฟากทางฝั่งของอันดามันหรือแถบของอาเซียนด้วยกันภูเก็ตก็ยังเป็นประเทศที่พึ่งพาการนำนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาเพื่อสร้างรายได้มากเกินกว่าครึ่งจริงๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เท่าที่ตรวจสอบไปก็จะพบว่าการท่องเที่ยวของภูเก็ตเนี่ยนะครับ คิดเป็นถึง 90% ของมูลค่า เศรษฐกิจในจังหวัดภูเก็ต 90% เนี่ยนะฮะเป็นคนต่างชาติ 10 ล้านคน มีคนไทยเที่ยวภูเก็ตประมาณ 4 ล้านคนนะรวมทั้งหมดปีหนึ่งแสดงว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยไปเที่ยวภูเก็ตปีหนึ่ง 14 ล้านคน นะ14 ล้านคนนี้เป็นต่างชาติ 10 ล้านคนไทย 4 ล้านนะครับเน็ตกับปีหนึ่ง 14 ล้านถามว่า 14 ล้านคนเนี่ยสร้างรายได้ให้กับภูเก็ตเฉลี่ยปีหนึ่ง 4 แสนล้านบาทต่อปีนะฮะต่อปีนะครับนั้นในจำนวนนี้ปรากฏว่าใน 4 แสนล้านบาทเนี่ยถ้าแกะไปจริงๆเนี่ย คนไทยเที่ยวภูเก็ตทำรายได้ให้กับภูเก็ตเนี่ยประมาณเพียงแค่หมื่นกว่าล้านบาทเพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นต่างชาติเท่านั้น นั่นคือเหตุผลที่ว่าภูเก็ตยิ่งไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าเมืองก็จะเงียบอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ผมดูบางท่านขอบคุณมากเลยนะครับส่งภาพของภูเก็ตมาให้ด้วย มันเหลือเชื่อจริงๆครับนะดังนั้นแล้วเนี่ยครับการที่รัฐบาลเนี่ยได้ส่งสัญญาณว่า1 ตุลาคมเนี่ยจะเริ่มให้ภูเก็ตเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา ทีนี้จังหวัดเขาก็ต้องเตรียมพร้อมสิครับนะถ้าหน่วยเหนือบอกมาว่าพร้อมจะให้เข้าแต่ตรงนี้ก็ต้องเตรียมเรื่องของสภาพกำลังมาตรการต่างๆอย่าลืมนะครับว่าการเข้ามาคราวนี้จะเข้ามาในรูปแบบที่เรียกกันว่า alternative state quarantine นะจะเป็นลักษณะของได้ ภาษาชาวบ้านคือคุณมาได้เที่ยวได้แต่ต้องเป็นไปตามมาตรการกักกันและควบคุมป้องกันการระบาดที่เกิดขึ้นก็เรียกกันได้ว่าเอานะ เสี่ยงเป็นเสี่ยง รับเป็นรับมาเป็นมา มาได้แต่ต้องตามกฎกติกาทางด้านสาธารณสุขอย่างเข้มข้น นะครับ ทีนี้ภูเก็ตเขาเลยประกาศนี่เลยฮะภูเก็ต 5T T ก็คือ T Thailand เนี่ยนะ 5T เป็นภาษาอังกฤษนะแหมเมืองท่องเที่ยวก็ต้องพูดภาษาอังกฤษหน่อย 5T ซึ่ง 5T หรือว่า 5T นี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็ประกอบไปด้วย Target Testing Tracing Treatment Trust ทั้งหมด 5 อย่างก็คือ 5T นะครับ มาดู T แต่ละตัวเนี่ยก็ปรากฏว่านะ การเข้ามาครั้งนี้ภูเก็ตเขาวางยุทธศาสตร์เลย 1 ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เป็นประเทศเป้าหมายก่อน ก็คือต้องกำหนดเลยครับว่าประเทศไหนเข้ามาได้หรือเข้ามาไม่ได้ และจะเข้ามาได้หรือไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับไปดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ศักยภาพในการควบคุมจำนวนของผู้ติดเชื้อตัวเลขอะไรต่างๆ ต้องมาวิเคราะห์กันหมดเลยนะฮะงั้นประเทศเป้าหมาย และเน้นกลุ่มไหนล่ะ นะแน่นอนครับว่านาทีนี้ถ้าเข้ามาก็คงไม่ได้อยากให้อยู่ภูเก็ตแค่คืนเดียวแน่ นาทีนี้ถ้าเข้ามาทำยังไงก็ได้ครับ ให้อยู่ได้นานที่สุด ซื้อข้าวซื้อของได้มากที่สุดนะพักกันยาวๆนานๆมากที่สุด ไปใช้จ่ายในบริเวณที่ใกล้เคียงกับเกาะภูเก็ตให้ได้มากที่สุดนะครับ เราก็จะพบอย่างนี้ครับว่า แผนการของทางด้านภูเก็ตคราวนี้จะเน้นนักท่องเที่ยวที่เป็น long stay โดยปกติการท่องเที่ยวของทางด้านชาวต่างชาติโดยเฉพาะทางฝั่งยุโรปที่เข้าเมืองไทยในช่วงที่เป็น high season แล้วก็เป็นภาวะปกติที่ไม่ได้มีเรื่องของโควิดหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจหนักหนาสาหัสเนี่ยนะครับการเดินทางคนพวกนี้เวลามาเที่ยวทีเนี่ยก็อยู่กันเป็นไม่ต่ำกว่าเดือนเลยนะฮะดังนั้นคือเน้นกลุ่มประเทศเป้าหมายเน้น long stay ด้วยและที่สำคัญก็คือเงื่อนไขในการเดินทางระหว่างประเทศจากต้นทางและปลายทางอันนี้สำคัญมากๆและพอมาถึงแล้วเนี่ยนะครับจะไปเที่ยวตรงไหนพื้นที่ไหนก็แล้วแต่จะถูกกำหนดให้อยู่ในโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการของรัฐบาลภายใต้ที่เรียกกันว่า ALSQ หรือ Alternative State Quarantine นะครับเราตรวจสอบไปนี่นะครับทางฝั่งเราภูเก็ตเนี่ยเขาก็คงจะต้องมีนะครับระบบการคัดกรองตรวจเชื้อกรณีพบหรือไม่พบเชื้ออย่างนี้เป็นต้นถ้าพบเชื้อจะทำอะไรต่อ step 1 2 3ถ้าไม่พบเชื้อจะทำอะไรต่อ step 1 2 3นี่คือสิ่งที่เราจะทำเอาไว้นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า พบหรือไม่พบเชื้อเข้าสู่การกักตัว 14 วันในโรงแรมที่เสนอตัวเข้ามาอยู่ในโครงการของ ALSQ นั่นหมายความว่า นักท่องเที่ยวที่เข้าสู่ภูเก็ตเมื่อคุณมาถึงคุณจะยังไม่ได้ออกไปไหนเลยจากที่พักของคุณเป็นเวลา 14 วันติดต่อกัน จะเที่ยวไหนก็ยังไม่ได้ นะจะอาบน้ำอาบแดดก็ยังไม่ได้ นะมองได้แต่อยู่ในห้องห้องเนี่ย 14 วัน และเมื่อครบ 14 วันนักท่องเที่ยวคนนั้นรายนั้นจากต่างประเทศคนนั้นไม่พบการติดเชื้ออะไรเลยทีนี้คุณไปได้ คุณไปได้ก็อาจจะเที่ยวภายในเมืองไปเกาะแก่งอะไรก็แล้วแต่ก็ยังคงต้องมีอะไรครับหน้ากากอนามัยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมฮะเนี่ยเท่ากับว่างานนี้ long stay แน่ๆเลยครับก่อนเที่ยวก็เจอแล้ว14 วันกลับค่าใช้จ่ายก็เป็นของนักท่องเที่ยวนะฮะแล้วคุณเที่ยวอีกเท่าไหร่สมมติว่าอยู่อีก5หรือ10 วันอย่างเก่งก็เฉลี่ยแล้วมีไม่ต่ำกว่า20ถึง20 20ถึง24ถึง25 วันถ้าเกิดกรณีนี้ขึ้นจริงที่ภูเก็ตถูกไหมครับ ต่อมานะฮะ เรื่องของการสื่อสารติดต่อกรณีฉุกเฉินอะไรต่างๆทางนี้เขาก็เตรียมความพร้อมกันไปแล้วแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าโรงแรมที่จะเข้าสู่โครงการเรียกกันว่า ALSQ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในวันที่ 1 ตุลาคมเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะมีการประเมินนะครับทุกขั้นตอนตรวจสอบคุณภาพของโรงแรมนะครับรวมถึงบุคลากรที่ต้องทำตามกฎระเบียบมาตรฐานสากลในการควบคุมและกำกับดูแลโรคโควิดเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีโรงแรมที่ขอสมัครเป็นสถานที่กักกันตัวตามโครงการ ALSQ นะครับเพื่อรับท่องเที่ยวต่างประเทศในวันที่ 1 ตุลาคมเนี่ย โรงแรมระดับจังหวัดนะฮะ62 แห่ง ใน 62 แห่งจะมีทั้งหมด 6,771 ห้อง สมัครมา 62 มีห้องพร้อมรับ 6,700 กว่าแต่ตรวจตามมาตรฐานสาธารณสุขเพื่อที่จะเข้าสู่โครงการนี้ปรากฏว่าผ่านการประเมินมีอยู่ 3 แห่งเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับ 62 แห่งผ่านอยู่ 3 แห่งนะฮะและใน 3 แห่งเนี่ยพร้อมประกาศชื่อมาแล้ว 2 แห่งคือโรงแรมอนันตราและโรงแรมตรีสราขอไปอ่านชื่อผิดนะไม่แน่ใจว่าอ่านว่าตรีสราหรือตรีสลานะฮะส่วนอีกชื่อส่วนโรงแรมอีกแห่งหนึ่งไม่ขอเปิดเผยชื่อนะครับเพราะฉะนั้นมีอยู่ 3 ผ่าน step การตรวจสอบเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศในวันที่ 1 ตุลาคมของภูเก็ตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันแล้วครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะครับการประชุมของศบคชุดเล็กชุดใหญ่นั้นจะเคาะให้ภูเก็ตกลายเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวในวันที่ 1 ตุลาคมนี้หรือไม่นะครับนี่แหละครับก็เป็นเรื่องที่เราเอาใจกันแล้วครับแล้วก็ต้องช่วยกันให้กำลังใจกันด้วยนะครับอย่างที่บอกครับว่า นาทีนี้ บางประเทศก็ใช้มาตรการปิดจนถึงสิ้นปีเหมือนอย่างมาเลเซียไหมฮะนายกมาเลเซียสั่งฟันดาบอย่างเดียวเลยครับไม่ต้อนรับไม่รับนักท่องเที่ยวต่างประเทศจนถึง 31 ธันวาคม 2563 และในการถ้ากลับมาดูประเทศไทยบางจังหวัดก็เป็นประเทศที่พึ่งพาตัวเลขการท่องเที่ยวอย่างสูงอย่างมากๆซึ่งคือภูเก็ตอย่างเมื่อสักครู่เห็นไหมครับปีหนึ่งสร้างเม็ดเงิน 400,000 กว่าล้านบาทนักท่องเที่ยว 14 ล้านคนกลายเป็นต่างชาติเข้าไปแล้ว 10 คนไทยเที่ยวเองแค่ 4 ล้านเท่านั้นเอง ดังนั้นแล้วถ้าณขณะนี้สถานการณ์ควบคุมโควิดในประเทศไทยก็อยู่ในระดับที่ดีต้นๆของโลกซะด้วยซ้ำไป ถ้าจะให้เศรษฐกิจเดินกับประเทศที่พึ่งพาเงินต่างชาติสูงและโดยเฉพาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวและกำลังเข้าสู่จังหวะที่ใกล้เคียงคือไฮซีซั่นปลายปี ควบคู่ไปกับมาตรการในการควบคุมและป้องกันและถ้าหากเจอจะทำอะไรกับคนที่ติดหรือไม่ติดโควิดโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างประเทศนี่คือสิ่งก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วก็หาทางออกที่เหมาะสมกันจริงๆนะครับเพราะทุกคนกลัวอย่างเดียวครับติดรอบ2มานี่ไม่รู้เลยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นและจะทำอย่างไรต่อไปนะครับนะฮะ